สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรมการขนส่งทางบกเขตจตุจักรนะฮะ วันนี้มา โอนรถซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ ซื้อมือสองมา แล้วก็จะโอนมาเป็นชื่อตัวเองนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิป ว่าถ้าเราจะโอนรถเป็นชื่อตัวเองเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง ผมเพิ่งซื้อ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ มาจากร้าน Whopper Bike นะครับ แล้วทะเบียนเก่าของเขาเนี่ยเป็นทะเบียนต่างจังหวัด ผมสมมุติว่าเป็นเชียงรายแล้วกันเนาะ ทีนี้การจะโอนรถมาใช้งานในกรุงเทพ และให้มันเป็นชื่อผมเนี่ย มันก็จะมีสองขั้นตอน ซึ่งมันจะควบกัน ก็คือย้ายปลายทางจากเชียงรายมากรุงเทพ แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนมาเป็นชื่อผม ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้จะจบภายในประมาณครึ่งวันนะฮะ ผมไปขนส่งประมาณเก้าโมง แล้วก็กลับบ้านประมาณบ่ายโมง สิ่งที่จำเป็นต้องรู้ก็คือการแจ้งย้ายปลายทาง คุณจำเป็นจะต้องไปดำเนินการที่ขนส่งใหญ่ของ จังหวัดปลายทางเท่านั้น ถ้าเป็นกรุงเทพก็คือจตุจักร จริงๆบ้านผมใกล้ใกล้ขนส่งตลิ่งชันนะครับ ใกล้สวนผักมากกว่า แต่ว่ามันไม่ได้ต้องไปขนส่งใหญ่ก็คือจตุจักร อ่ะ มาดูขั้นตอนกันนะฮะ ขั้นตอนมันอาจจะซับซ้อนนิดนึง เพราะว่าการโอนเปลี่ยนชื่อมันจะต้องมีการตรวจสภาพรถด้วย ก็คือคุณต้องเอารถไปตรวจสภาพที่ขนส่งนะครับ ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในขนส่งนั่นแหละ เขามีจุดให้ตรวจสภาพรถก่อนโอน จะไปตรวจตลอไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ นี่คือการโอนเปลี่ยนชื่อต้องตรวจสภาพที่ขนส่งเท่านั้น ขั้นตอนขั้นแรกคุณมาติดต่อที่นี่ก่อนครับ อาคารสอง ถือเอกสารมานะ ในกรณีโอนจากบุคคลไปบุคคล คือรถไม่ได้ติดไฟแนนซ์ เอกสารที่ต้องใช้มีดังนี้นะครับ หนึ่ง คือเล่มทะเบียนรถ เล่มเขียวอะเน้นด้วยว่าในเล่มต้องมีลายเซ็นของเจ้าของเดิมนะครับ ขออนุญาตเรียกว่าผู้ขายละกัน ต้องมีลายเซ็นของผู้ขายด้วยนะฮะ เอกสารอย่างที่สองคือใบโอน อันนี้แน่นอนไม่มีโอนไม่ได้ สาม ใบมอบอำนาจจากเจ้าของเดิม อันนี้ขอสองชุด เพราะเราต้องย้ายรถแล้วก็ต้องโอนกรรมสิทธิ์นะครับ สองอย่าง มันสองเรื่องก็ต้องสองชุด สี่ สำเนาบัตรประชาชนเจ้าของเดิม ก็ต้องสองชุด เพราะว่าจะเอามาแนบกับใบมอบอำนาจ แล้วก็ห้าสำเนาบัตรประชาชนของผู้ซื้อ สองชุดเช่นกัน ซึ่งลายเซ็นของเจ้าของเดิมในเอกสารทุกอย่างที่ว่ามาต้องเป็นลายเซ็นแบบเดียวกันนะครับ ก็คือต้องเซ็นให้เหมือนกันน่ะ นำเอกสารทั้งหมดนี้มาที่อาคารสอง ติดต่อเคาน์เตอร์ทางซ้ายมือครับ เป็นเคาน์เตอร์แจกใบคำร้อง บอกเจ้าหน้าที่ว่ามาโอนรถ ก็เล่าให้เขาฟังก็ได้ครับว่าซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองมา ทะเบียนเดิมอยู่ต่างจังหวัดต้องการจะมาโอนเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวเขาจะดูเอกสารให้ว่าโอเคไหมครบหรือยัง แล้วเขาก็จะเอาใบคำร้องให้คุณกรอก ซึ่งวันนั้นเจ้าหน้าที่อธิบายผมว่าผมต้องทำสองขั้นตอน หนึ่ง คือแจ้งย้ายปลายทาง สอง คือโอนเปลี่ยนชื่อ เขาก็จะจัดเอกสารให้ผมสองชุด ชุดแรกสำหรับแจ้งย้ายก่อน ก็จะได้ใบคำร้องมากรอกแบบนี้นะครับ ซึ่งฟังดีๆนะฮะ
ใจความสำคัญของการโอนรถในแต่ละขั้นตอนก็คือการกรอกใบคำร้องนี่แหละครับ เพราะใบคำร้องเขาจะให้คุณระบุว่าคุณต้องการจะทำอะไรตรงบรรทัดนี้ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการแจ้งย้ายปลายทางเนาะ ที่เคาน์เตอร์เมื่อกี้นี้เขาก็บอกให้ผมเขียนว่า ย้ายปลายทางนะครับ ผมก็เขียนตามที่เขาบอก แล้วก็กรอกส่วนอื่นๆไปให้ครบ
กรอกเสร็จก็จัดเอกสารครับ
เล่มเขียว ใบคำร้องที่เพิ่งกรอกเมื่อกี้นี้ หนังสือมอบอำนาจ ซึ่งหนังสือมอบอำนาจก็จะกรอกใจความสำคัญตามใบคำร้องที่เรากรอกไปเมื่อกี้นี้เหมือนกันนะ ใจความสำคัญต้องเหมือนกัน ก็คือมอบอำนาจให้เรามาย้ายปลายทาง แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ ขั้นตอนนี้ใบโอนยังไม่ได้ใช้ เก็บไว้ก่อน เอาเอกสารทั้งหมดนี้ไปติดต่อเคาน์เตอร์ตรงกลาง เขาจะตรวจเอกสารเราแล้วก็ให้บัตรคิวเรามา แยกตามเรื่องที่เรามาติดต่อ ผมได้บัตรคิว ซี หนึ่งหกหก ช่องบริการที่ ห้าถึงแปด ช่องบริการเขาจะเยอะมากๆนะฮะ เราก็ดูจอแล้วก็รอเขาเรียกคิว พอถึงคิวเขาก็จะเอาเอกสารเราไปดูว่าเรามาทำอะไร อ๋อ เรามาย้ายปลายทาง เขาก็จะเก็บค่าธรรมเนียมเรา ค่าคำขอ ห้า บาท ค่าย้ายรถ ยี่สิบ บาท จ่ายเสร็จก็เอารถไปตรวจสภาพที่อาคารสี่นะครับ
เสร็จแล้วเขาจะให้เราตรวจสภาพนะครับ เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่อาคารสี่นะครับ จะมีช่อง ตรวจสภาพจักรยานยนต์อยู่ช่องเบอร์หกนะฮะ นู่น อ่า ตรงนี้เราก็เข้าไปช่องเบอร์หกเลย มาถึงเราก็จอดช่องที่ว่างนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเอกสาร มายื่นที่โต๊ะนะฮะ หลังจากนั้นก็ กลับไปคอยที่รถเขาก็จะมีคนมาขูดเลขตัวถัง ขูดเลขตัวถังเสร็จก็เข้า station นะครับ นี่ตามนี้ เข้ามาเจ้าหน้าที่ก็จะกรอกรายละเอียดเข้าไปในระบบ
เสร็จขั้นตอนการตรวจสภาพรถก็กลับไปอาคารสองที่เดิมครับ แต่ก่อนจะไปอย่าลืมว่าวันนี้เรามาย้ายรถเข้ามาใช้ในกรุงเทพ พอจบทุกขั้นตอนแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนป้ายทะเบียน จากของเดิมป้ายเชียงรายเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพ ผมก็เลยแวะถอดป้ายทะเบียนไปเลย เพราะขั้นตอนสุดท้ายเราต้องเอาป้ายเชียงรายไปแลกป้ายกรุงเทพ ถ้าไม่ถอดไปตอนนี้ เดี๋ยวก็ต้องเดินกลับมาถอดป้ายอีกรอบอยู่ดี อ่ะ กลับมาที่อาคารสองคราวนี้เราไปติดต่อที่เคาน์เตอร์กลางเลยนะครับ เอาเอกสารตรวจสภาพรถที่ได้กลับคืนมาแนบกับใบคำร้องใบที่สอง คราวนี้เป็นการย้ายเข้าพร้อมกับโอนเป็นชื่อผม ก็ต้องแนบใบมอบอำนาจใบที่สอง ใบโอนพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนผู้โอนและผู้รับโอน อ๋อเล่มเขียวด้วยนะเล่มเขียวนี่ต้องยื่นทุกรอบอยู่แล้วนะครับติดต่อที่เคาน์เตอร์กลางเขาจะเช็คเอกสารให้เราแล้วก็ให้บัตรคิวมาคราวนี้เป็นคิว บี หนึ่งแปดเจ็ด คิวย้ายเข้าช่องบริการที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ซึ่งพอถึงคิวเราก็จ่ายตังครับจะมีค่าคำขอสิบบาทค่าออกป้ายภาษีใหม่ยี่สิบบาทก็คือเราต้องเปลี่ยนป้ายภาษีเพราะว่าทะเบียนเราเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนป้ายภาษีให้ตรงกับทะเบียนคำว่าป้ายภาษีนี่คือป้ายสี่เหลี่ยมๆที่หลายคนเข้าใจผิดแล้วไปเรียกมันว่าป้ายพรบความจริงมันไม่ใช่ป้ายพรบนะครับถ้าจะเรียกให้ถูกมันคือเครื่องหมายการเสียภาษีประจำปีแล้วก็มีค่าโอนทะเบียนรถหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ค่าแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งร้อยบาทซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาป้ายเก่าไปแลกตอนนี้ยังตอนนี้จ่ายตังก่อนยังไม่ได้สุดท้ายคือค่าอากรสองร้อยห้าสิบบาทรวมทั้งหมดตรงนี้จ่ายไปสี่ร้อยแปดสิบบาทจ่ายตังเรียบร้อยเราก็จะได้ชุดนี้ออกมานะฮะก็คือเล่มเขียวเนี่ยก็จะมีทะเบียนกรุงเทพแล้วและข้างในเล่มนะครับชื่อผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ก็เป็นชื่อผมเรียบร้อยและนอกจากนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราจะได้ป้ายภาษีอันใหม่มาด้วยเพื่อให้เลขทะเบียนมันตรงกันและในขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะต้องเอาป้ายทะเบียนเหล็กอันเก่าไปแลกป้ายใหม่ที่ห้องรับแผ่นป้ายทะเบียนรถซ้ายมือสุดเลยเอาป้ายทะเบียนเก่ากับใบเสร็จรับเงินไปยื่นให้เขานะครับเขาก็จะให้ป้ายใหม่เรามาแล้วก็ปั๊มในใบเสร็จว่าจ่ายแผ่นป้ายแล้วเรียบร้อยฮะกลับบ้านได้สรุปค่าใช้จ่ายให้นิดนึงค่าย้ายปลายทางยี่สิบห้าบาทอ๋อมีอากรสแตมป์ด้วยอีกสิบบาทเป็นสามสิบห้าบาทแล้วก็ค่าโอนทะเบียนรถออกแผ่นป้ายใหม่ป้ายภาษีใหม่อะไรพวกเนี้ยสี่ร้อยแปดสิบบาทอากรสแตมป์อีกสามสิบบาทก็ห้าร้อยสิบบาทรวมทั้งหมดทุกขั้นตอนรวมเงินที่ผมจ่ายไปห้าร้อยสี่สิบห้าบาทอันนี้คือกรณีของผมรถไม่ได้ขาดต่อภาษีพรบยังไม่หมดอายุแล้วก็ไม่มีค่าปรับจราจรค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดมันก็แค่นี้ครับห้าร้อยกว่าบาทจบแล้วนะฮะเรื่องราวของการโอนทีนี้แถมนิดนึงคือเรื่องของมอเตอร์ไซคันนี้ผมซื้อมือสองมาจาก Whooperbike ก็มีของแต่งติดรถมาอยู่แล้ว สองสาม อย่างนะครับโช้คหลัง Profender X Series โช้คหน้าเป็น วาย เอส เอส ก้านเบรกสองข้างเป็น Revolution ประกับซ้ายเปลี่ยนใหม่นะครับใส่ไฟฉุกเฉินกับไฟพาร์ทมาให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนตะขอแขวนแกงมาเป็นแบบที่มันยาวหน่อยจะได้แขวนแกงได้มั่นคงไม่หลุดง่ายนะครับแต่เอาตรงๆนะอันนี้เป็นอันเดียวที่ผมไม่ชอบเพราะว่าเคยใช้แบบนี้กับ Zoomer X ละมันโดนเข่าเป็นแผลเดี๋ยวผมจะไปซื้อของศูนย์มาใส่เหมือนเดิมแล้วพอมาถึงมือผมผมก็ใส่แล็กท้ายเพิ่มนะครับเพราะว่าผมต้องติดกล่องไม่ติดกล่องผมใช้ไม่ได้ <laughs> ต้องมีที่เก็บหมวกกันน็อกก็ติดแล็กท้ายของ เอช ทู ซี ซึ่งมันแจ๋วมากมันหนาเหล็กมันหนามากๆนะฮะ
เอช ทู ซี นะครับ ได้มาประมาณ แปดร้อยมั้ง น่าจะแปดร้อย นะเหล็กหนาตึบเลยแบบ งาน น่าจะทนแบบ น่าจะทนมากนะฮะ ลงทุนกับ rack ท้ายดีๆไปเลยนะ ผมว่าโอเคนะครับ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวแบบ Zoomer X ใช้ไปได้ปีหนึ่ง rack ขาด ต้องมานั่งเชื่อมกันทุกปี ติด rack เสร็จผมก็ติดกล่องบน rack นะครับ เป็น Givi อี สี่สิบสาม เอ็น ที แอล ขนาดก็ สี่สิบสาม ลิตรตามชื่อเขา แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่ากล่องท้ายอันเนี้ย ถ้าจะเปิดกล่องอ่ะ มันต้องใช้กุญแจไข ถ้าใช้งานคนเดียวมันก็โอเคแหละ เพราะว่ากุญแจผมก็เป็นคนพกอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้ามีคนซ้อนด้วย คือถ้าจะไปไหนมาไหนกับคุณบีเนี่ย แล้วจะให้คุณบีเปิดกล่องท้ายอ่ะ ผมก็ต้องส่งกุญแจให้ ซึ่งมันไม่สะดวก ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกล่องท้าย บี เอ็ม Moto นะครับ มีอยู่อันนึง เปิดง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายกว่า ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใบนี้ละกัน สุดท้าย อย่างสุดท้ายที่ผมขาดไม่ได้ ถ้าจะออกทริปก็คือที่จับมือถือ ผมก็ใส่ของ Mototech ไปนะครับ ก็จะมีบาร์สั้น บาร์สั้นติดหูกระจก ผมก็เอาตัวนั้นมาติด แล้วก็ติดที่จับมือถือ Mototech เอ็ม ที คิว ดี ศูนย์ สาม Plus นะครับ ตัวนี้มีการสะเทือน เดี๋ยวนี้ผมใช้ที่จับมือถือที่มีการสะเทือนหมดเลย มันมั่นใจกว่า โอเคฮะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปการโอนมอเตอร์ไซค์ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์มือสอง ผมแนะนำจริงๆนะ Whooper Bike คือเอาตรงๆ เอาตรงๆนะ อันนี้คุณกันจะโกรธผมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขออย่าโกรธผมเลยนะฮะ ร้าน ร้านเนี้ยไม่ใช่ร้านที่ถูกที่สุด ไม่ได้ถูกที่สุด แต่ผมซื้อความสบายใจ ซื้อบริการที่ดีและความไว้ใจได้อะก็ขอให้ Whooper Bike รักษาคุณภาพของบริการไว้ระดับนี้ตลอดนะฮะ เราจะได้เป็นลูกค้ากันอีกนานๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ